พอเราเปิดบัญชีเป๋ามีตังจากแอปเป๋าตังแล้วนะครับ เรามาดูที่ Krungthai NEXT นะครับ เขาจะซ่อนอยู่นะครับ การตั้งค่านะฮะ แล้วมาที่ตั้งค่าบัญชีนะครับ ตั้งค่าการซ่อนบัญชีนะฮะคลิกไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราเปิดบัญชีเป๋ามีตังเขาอยู่ตรงนี้นะ เราต้องมาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เลขที่บัญชีนี้เราต้องไปเอาจากแอปเป๋าตังนะครับ เพราะเราเปิดที่แอปเป๋าตังนะครับ ตอนนี้เราเปิดการซ่อนแล้วนะครับ เราไปดูที่หน้าหลักของเรานะฮะ ก็จะมีบัญชีนี้แล้วนะครับ คือจริงๆแล้วนะครับ แม้เราเปิดที่เป๋าตังนะฮะ เป๋าตังกับกรุงไทยนะครับ เขาก็เป็นที่เดียวกันนะครับ เรามาดูบัญชีเรานะครับ บัญชีที่หนึ่ง บัญชีที่สอง นี่นะครับ เป๋ามีตังเรายังเป็นศูนย์ศูนย์เห็นไหมครับ เป๋ามีตังของเราปรากฏอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเปิดที่แอปเป๋าตังนะ แต่เป๋าตังกับกรุงไทยอ่ะเขาเป็นเครือเดียวกันนะครับ เมื่อเปิดบัญชีเป๋ามีตังที่แอปเป๋าตังแล้วนะครับ เขาก็จะมีอยู่ในแอปกรุงไทยโดยอัตโนมัติแล้วนะครับ แต่เขาซ่อนอยู่ คลิปนี้ก็คือไปเปิดการซ่อนบัญชีเป๋ามีตังนั่นเองนะครับ ในแอปของธนาคารกรุงไทยนะครับ Krungthai NEXT นะฮะ